ผู้ชมฮะเรื่องปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้นะฮะหลังจากที่เรามีการตัดไฟตัดน้ำมันนะ5จุดสำคัญแล้วนะเพื่อหวังที่จะแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อวานนี้เราเล่าไปบ้างแล้วนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
DSI เองกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมีการไปหารือกับอัยการฮะว่าจะขอออกหมายจับพันเอกหม่องซิตูเมื่อวานนี้เราเล่าประวัติพันเอกหม่องซิตูไปบ้างแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นแกนนำสำคัญเลยฮะคุณผู้ชมฮะของอย่างที่บอกไปเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยง
ค่ะ
BGF เนี่ยนะฮะแต่ที่สำคัญกว่านั้นคุณรังสิมันต์โรมเองและรวมทั้งการที่ DSI ไปหารือกับอัยการก็เป็นการบอกฮะว่าการที่จะมีการออกหมายจับพันเอกหม่องซิตูกับพวกรวม3คนเนี่ยนะฮะนั่นก็คือเป็นผู้นำในการให้มีการตั้งฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่ตั้งพวกอะไรนะบ่อนการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายที่มาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลอกลวงคนไทยนั่นเอง
ค่ะ
คำถามฮะเพราะว่าวันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยฮะรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยวันนี้ไปสระแก้วฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าไปเช็คฮะว่าเอ๊ะที่ตัดไฟตัดการส่งน้ำมันตัดการดำเนินการต่างๆเนี่ยมันแก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์ได้หรือยังและเรื่องของการจับพันเอกหม่องซิตูเพราะอยู่ดีๆคุณผู้ชมฮะกฎหมายแต่ละประเทศอยู่ดีๆต่อให้ประเทศไทยเราออกหมายจับพันเอกหม่องซิตูแต่เราอยู่ดีๆจะไปจับข้ามแดนในฝั่งเมียนมามันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้คุณภูมิธรรมก็พูดถึงเรื่องนี้ฮะว่าการออกหมายจับพันเอกหม่องซิตูซึ่งเป็นผู้นำคนปัจจุบันของกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยง
อืม ค่ะ ไม่ได้อืม
BGF เนี่ยนะครับของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ยืนยันว่าเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายครับแต่ก็ยอมรับบอกว่าไม่สามารถไปจับกุมในประเทศเมียนมาได้แต่ก็บอกครับคุณผู้ชมฮะบอกว่าถ้าพันเอกหม่องซิตูเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่แน่นอนฮะจะสามารถจับกุมได้ทันทีเพราะว่ามีการเฝ้าระวังอยู่แล้วครับคุณผู้ชมฮะลองไปฟังเสียงของคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับ
ให้เป็นไปตามกระบวนการถือว่าเราออกหมายจับแล้วเนี่ยเราคงเข้าไปจับเขาในประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้หรอกนะครับมันเป็นอธิปไตยของเขาแต่หมายความว่าถ้าเราออกหมายจับแล้วเนี่ยถ้าเขาขยับเข้ามาในพื้นที่ของเราเราพบตัวเราก็จับได้เลย
เดี๋ยวเราค่อยเล่าเพิ่มนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่เมื่อวานนี้เราให้คุณผู้ชมฟังไปว่าเมื่อวานนี้บิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบตรเนี่ยมีคำสั่งโยกย้ายข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าเรื่องของเมียวดีคอมเพล็กซ์เนี่ยนะฮะเอาแต่เอาภารกิจวันนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะภารกิจวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะของคุณภูมิธรรมอย่างที่บอกไปนะฮะก็ลงพื้นที่นะฮะไปตรวจราชการฮะชายแดนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งเป็นพื้นที่นะครับที่รับผลกระทบจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ลงพื้นที่นะครับร่วมกับทางด้านของคุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับแล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยแล้วก็รวมถึงคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพราะว่าคุณสรวงศ์เทียนทองเองก็เป็นสสนะฮะในพื้นที่ด้วยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ติดตามความคืบหน้าเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะก็คือจำได้ไหมฮะสระแก้วมันใกล้กับปอยเปตที่กัมพูชาแล้วคุณทักษิณก็เคยบอกว่าที่ปอยเปตที่กัมพูชาเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
มันมีอาคารเนี่ยฮะอาคารสูง 25 ชั้นซึ่งคาดว่าจุดเนี้ยน่าจะเป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวถ้าจำกันได้ ด้วยความเคารพฮะคนไทยที่ไม่รู้ว่าถูกหลอกหรือเต็มใจเนี่ยปรากฏบางทีทำยอดไม่ถึง
ค่ะ
กระโดดลงมาฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ากระโดดฆ่าตัวตายหรือถูกจับโยนลงมาหรือเปล่าถูกไหมฮะเพราะก่อนหน้านี้มีน้องคนไทยถูกหลอกไปที่ตึกเนี้ยไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วสุดท้าย
มีคลิป ค่ะ
เสียชีวิตนะฮะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าน้องกระโดดลงมาเองเพราะทนแรงกดดันไม่ไหวหรือโดนจับลงมานี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่เบื้องต้น
หรือว่าโดนจับลงมาใช่ไหม
ก็ได้รับการประสานนะฮะจากโอเปอเรเตอร์ทั้ง3รายแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะได้ทราบข้อมูลพื้นฐานแล้วนะฮะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่ๆเขาน่าจะมีฐานปฏิบัติการอยู่ที่อาคารแห่งนี้นะครับผม
ด้านนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเปิดเผยว่ามีรายงานว่าขณะนี้คนไทยอยู่ในพื้นที่ปอยเปตกว่า 30,000 คนนะคะเยอะมากแต่จากปัญหาที่เกิดขึ้นจังหวัดขอเสนอรัฐบาล3เรื่องทั้ง3เรื่องก็คือเรื่องแรกเรื่องเสาสัญญาณบริเวณชายแดนขอให้กสทช.และหน่วยงานความมั่นคงแจ้งให้ทราบถึงระยะห่างจากชายแดนเพื่อกำหนดระยะความสูงของเสา 2. เรื่องการทำรั้วแนวชายแดนระยะทาง 55 กิโลเมตรงบประมาณ 385 ล้านบาทพร้อมกับกล้อง CCTV เพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดน 3. ขอให้ติดตามความคืบหน้าการตั้งสถานกงสุลที่มีแนวคิดตั้งแต่รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินเพื่อดูแลช่วยเหลือคนไทยใน 8 จังหวัดของกัมพูชาเป็นไปอย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ
คือจะทำเรื่องของการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพราะตอนนี้ไฟเราตัดแล้วถูกไหมฮะแต่เรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นหน้าที่หรือว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของกสทช.ตัดก็ตัดเลยฮะเพราะก่อนหน้านี้มันมีข่าวถ้าคุณผู้ชมดูข่าวในโซเชียลปรากฏพอกสทช.กับตำรวจเขาจะไปตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ค่ะ
มีตัดริบบิ้นด้วยแล้วก็มีแตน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 เพลงมหาฤกษ์
คนพูดกันเยอะมากนะ เหมือนวิธีเปิดอะไรแต่ไม่ใช่ไงเขาตัดไฟ
คนก็ถามไงว่าใช่ไหมฮะ
คนทำทำไม
เฟรนช์ฟรายในความรู้สึกของเราเนี่ยครับประชาชนคือเดี๋ยวมันเป็นเรื่องน่ายินดีเหรอที่ตัดสัญญาณเขาเนี่ยและถึงขนาดต้องมีพิธีรีตอง
ค่ะ อืม
ถึงขนาดต้องเปิดเพลงมหาฤกษ์อะไรต่างๆคือมันไม่จำเป็นนะฮะอันนี้พูดกันตามตรงเพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนคุณตัดอย่างคุณตัดโอเค
ค่ะ แต่ก็ตัดไปเลยอ่ะ
เราจะใช้เอามาตัดเงียบๆก็คงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวประชาชนก็ไม่รู้แต่ถามว่าการที่ยังมีพิธีการต่างๆเนี่ยประชาชนเขาตั้งคำถามไงคุณตัดให้ประชาชนเห็นนะใช่แต่ไม่ต้องมีพิธีการขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เราพูดไปถึงเรื่องของการโยกย้ายตำรวจคุณผู้ชมฮะการโยกย้ายข้าราชการที่พัวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อวานนี้เนี่ยมี2นายถูกไหมฮะที่บิ๊กต่ายพลเอกกิตรัตน์พันเพชรท่านลงนามเนี่ยนะฮะนักข่าวถามคุณภูมิธรรมเลย
ค่ะ ค่ะ
จะมีเซ็นอีกไหม
อืม
ถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่ามีคำสั่ง 5-6 ตำแหน่งนะฮะคือผู้กำกับ3สถานีซึ่งเป็นพื้นที่ตามรายงานข่าวก็คือสถานีตำรวจภูธรแม่สอดสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดและสถานีตำรวจภูธรพบพระก็ให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่เดิมนะครับให้ย้ายไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6ส่วนอีก2รายนั้นเป็นผู้การจังหวัดและนายพลตอเต่าซึ่งส่วนของนายพลตอเต่าเนี่ยนะฮะถูกกำหนดและระบุเส้นทางอีกหลายส่วนก็ให้ย้ายเข้ามาอยู่ที่ส่วนกลางที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งทั้งหมดจะไม่สามารถสั่งการในพื้นที่ได้แต่ก็ยืนยันบอกว่าไม่ใช่หมายความว่าเราไปชี้แล้วนะว่าที่โยกย้ายเนี่ยเขามีความผิดแต่ต้องดำเนินการนะฮะตามข้อกล่าวหาแล้วก็มีการสอบสวนตามขั้นตอนด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันไหนๆก็พูดถึงเรื่องของการโยกย้ายนายพลคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
นักข่าวเขาก็เลยต้องถามต่อเพราะว่าเอ๊ะในเมื่อทางด้านของ บิ๊กต่าย
ค่ะ
พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรท่านมีคำสั่งให้ย้ายแล้วถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะ อย่างท่านหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะนั่นก็คือ กรณีของนี่ฮะผู้การตะผู้หรือต่อเต่าเนี่ยนะฮะจริงๆเมื่อวานเราก็อ่านชื่อไปแล้วคุณผู้ชมฮะเนื่องจากว่าอย่างที่เราเล่าไป
ค่ะ ค่ะพี่ต่วย
พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรหรือบิ๊กต่ายเนี่ยท่านสั่งการให้มีการตั้งคณะทำงานสอบข้อเท็จจริงหรือว่าคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงและคนที่ทำหน้าที่นี้เจ้าประจำฮะบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ทางบิ๊กต่ายไม่ใช่บิ๊กต่ายบิ๊กเต่า <laughs> บิ๊กเต่าท่านก็บอกฮะคุณผู้ชมฮะบอกว่าเอาละฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการนัดประชุมนัดแรกที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะฮะส่วนประเด็นหลักๆก็คือจะดูว่ากรอบการทำงานเพื่อสอบเรื่องผู้การตะเนี่ยแหละ
บิ๊กเต่า คณะต่อ ค่ะ ค่ะ
ว่าที่คุณน่ะไปเกี่ยวพันไปมีธุรกิจอะไรนะเมียวดีคอมเพล็กซ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไงแล้วก็รวมทั้งนะฮะยืนยันจะดูตามพยานหลักฐานที่ปรากฏและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายผิดถูกก็ว่าไปตามข้อเท็จจริง
อืม
เดี๋ยวตามฮะคุณผู้ชมเพราะอย่างที่บอกไปปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้องจัดการคนในประเทศใครที่มีส่วนมีเอี่ยวมีต่างๆตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวก็ว่ากันหรือกรณีที่คนไทยถูกหลอกไปทำงานจนกระทั่งต้องมีการเด้งตำรวจในพื้นที่เนี่ยนะเพราะว่าอะไรเพื่อจะได้
ค่ะ
เป็นการว่าคุณที่ผ่านมาทำไมคุณถึงปล่อยปละละเลยเกิดกรณีซิงซิงหรือหลายๆกรณีนะฮะเดี๋ยวตามต่อฮะคุณผู้ชมฮะแต่เราต้องถามกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังโทรมาอยู่เปล่าในวันนี้วันพระใหญ่เนี่ยโทรมาอยู่ป่ะฮะหรือยังมาหลอกอยู่หรือเปล่าถ้าลดลงแปลว่าก็ได้ผลนะ
ได้ผลนะคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะคะปกติหลายคนก็บอกว่าเจอเกือบทุกวันเลยอะ
นะฮะ ใช่ไหม
ไม่โทรมาก็มี message ข้อความบอกว่าพัสดุคุณตกค้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้พัสดุตกค้างนี่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองยังมีอื่นๆอีกด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ